I wish you never-ending dreams and the furious desire to make some of them come true. I hope you will love what needs loving and forget what needs forgetting. I wish you passions. I wish you silences. I wish you bird songs when you awake and the children's laughter. I wish you to respect others' differences because each person's merit and worth are to be discovered. I wish you to resist the stagnation, the indifference, and the negative behaviors of these times. Finally, I wish you to never forsake curiosity, adventure, life, and love, because this life is a wonderful adventure, and no reasonable person should give it up without a mighty fight. I wish you most of all to be yourself, proud and happy, because happiness is our true destiny. Jacques Brel, nineteen sixty-eight. ฉันขอให้คุณมีความฝันที่ไม่มีวันสิ้นสุด และมีความปรารถนาอันแรงกล้าที่จะทำให้มันเป็นจริงขึ้นมาได้บ้าง ฉันหวังว่าคุณจะได้รักในสิ่งที่ควรถูกรัก และลืมในสิ่งที่ควรลืม ฉันขอให้คุณมีพลังของแพชชั่น ขอให้คุณได้รับความเงียบสงบ และได้ฟังเสียงนกร้องในยามเช้า รวมถึงเสียงหัวเราะของเด็กๆ ฉันขอให้คุณมีความเคารพในความไม่เหมือนกันของทุกคน เพราะมันยังมีความดีงาม คุณค่า และความหมายอีกมากในตัวของคนทุกคนที่คุณจะได้ค้นพบ ฉันขอให้คุณมีความอดทนเมื่อต้องพบกับวันที่อึมครึม ความอ่อนล้าลังเลสงสัย ในช่วงเวลาที่ยากอย่างเช่นในเวลานี้ และสุดท้ายฉันขออวยพรให้คุณไม่ปล่อยมือจากความกระหายใคร่รู้ ความอยากออกไปผจญภัย จากชีวิต และจากความรัก เพราะหนึ่งชีวิตนี้ช่างเป็นการผจญภัยที่แสนวิเศษ และไม่มีคนคนไหนเลยที่ควรจะยอมแพ้ไปเสียก่อน โดยไม่สู้อย่างสุดแรง ทั้งหมดทั้งมวลนี้ ฉันขอให้คุณได้เป็นตัวของตัวเองอย่างที่สุด มีความรักและความภาคภูมิใจในตัวเองเสมอ และมีความสุขในหัวใจ เพราะทุกคนควรได้พบกับความสุขแล้วในวันนี้ ไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น อย่าเพิ่งยอมแพ้นะคะ ล้มแล้วก็ลุกให้เร็วนะ รักนะคะ เขียนภาษาอังกฤษโดย Jaques Brel ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด แปลและอ่านโดย Lady น้ำหวาน